สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดค่ะ พาขับรถเที่ยวชมเมืองเนาะค่ะเนาะ เป็นเมือง Auckland ประเทศ New Zealand ค่ะ ก็สิไปเยี่ยมญาติเนาะค่ะเนาะ ก็สิออกไปชานเมืองจักหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ใน อ่า เมืองน่ะค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆค่ะ บ่มีแดดค่ะ แต่ว่าฝนก็บ่ตกค่ะ ก็ ก็เป็น อ่า ช่วงฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะ ก็เรียกว่าฤดูหนาวก็แล้วกัน ช่วงต่อ เอ่อ กันระหว่าง Autumn กับฤดูหนาวค่ะ ก็สิเห็นใบไม้กำลังร่วงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นสีแดง สีส้ม สี อ่า น้ำตาลแดงนี่แหละค่ะ กำลังร่วงค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงเนาะ แล้วก็อากาศหนาว ก็เริ่มเริ่มหนาวค่ะ ก็ประมาณมื้อนี้ก็สิประมาณสิบสามองศาแล้วค่ะ แต่ว่าทางภาคใต้พู้นมันก็ห้าองศาเนาะค่ะเนาะ ก็หนาวกว่าค่ะ ก็สิมีหิมะร่วงบางพื้นที่แล้วค่ะ ที่เป็นภูเขาสูงๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ก็บรรยากาศที่ค่ะ ออกมานอกเมืองจักหน่อยก็สิเป็นเนินเขาเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ประชาชนอยู่อาศัยอยู่แถวนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดฟาร์มค่ะ เฮ็ดฟาร์มอาจจะมีฟาร์มงัว ปลูก เอ่อ ปลูกพืชเนาะค่ะเนาะ ปลูก อ่า มี อ่า ปลูก เอ่อ ผลไม้ อาจจะเป็นผลไม้ เป็นส้ม เป็นมะนาว หรือว่าปลูกเกี่ยวกับผักสลัดเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเลี้ยงแกะเลี้ยงงัวค่ะ ค่ะ ในฟาร์มนี่มันก็เป็นล็อกไผล็อกมัน แล้วก็อีก เอ่อ หนึ่งก็เป็นบ้าน holiday ค่ะ ผู้ที่บ่มีบ่เลี้ยงสัตว์ เขาเจ้าเฮ็ดงานในเมือง ก็มีบ้าน holiday อยู่นี่ เขาเจ้าก็สิขับมาช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ขับออกมาเรื่อยๆ บ่ไกลจากเมืองคักค่ะ ก็ออกมาก็ประมาณ อ่า สี่สิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ตามภาพที่เห็นอยู่เนี่ยขับออกมาจากเมือง Auckland ค่ะ ทางด้านใต้ของเมือง Auckland เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็มุ่งหน้าไป อ่า ที่หาดเรียกว่ามาลาย มาลายไทยค่ะ ค่ะ จะเห็นว่ามี มีวิวสวยๆเนาะค่ะเนาะ เป็นเนินค่ะ เป็นเนิน เป็นฟาร์ม เป็นทำเลที่บ่ไกลจากในเมืองคักค่ะ ถ้าผู้ใดต้องการจะนั่งรถชมวิวในช่วงวันหยุด ช่วงสั้นๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตาม อ่า จุดต่างๆของหมู่บ้านก็สิมีร้านกาแฟ อ่า ร้านอาหาร อ่า น้อยๆเนาะค่ะเนาะ ไว้ให้แบบว่าผ่อนคลายค่ะ ผู้ลางคนเนี่ยก็อยากชมวิวสวยๆ อ่า บรรยากาศดีๆ ก็ขับรถออกมารับประทานอาหารช่วงกลางวันหรือว่า อ่า รับประทานกาแฟเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ได้ชมวิวสวยๆในช่วงระยะสั้นๆของ สองสาม ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เฮ็ดให้ อ่า ได้ผ่อนคลายในระยะสั้นๆก็ดีคือกันค่ะ เพราะว่า อ่า ที่ที่มุ่งหน้าไปนี่เป็นมาลายไทย เอ่อ หาดมาลายไทยเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นหาดที่สวยงามอีกหาดหนึ่งของเมือง Auckland ค่ะ แล้วก็เงียบสงบค่ะพี่น้อง แล้วก็หันขับรถผ่านจุดนี้ไปมันเห็นวิวสวยค่ะ เฮ็ดให้ อ่า รู้สึกสดชื่นค่ะ นะคะ ค่ะ ก็เป็น อ่า ทิวทัศน์ อ่า location ของประเทศนิวซีแลนด์เนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าก็นิยมมี มีฟาร์มค่ะ เพราะว่า อ่า ฝนก็ตกบ่อย ค่อนข้างบ่อยเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดให้พื้นดินเป็นสีเขียว หญ้าเกิดดู สามารถเฮ็ดฟาร์มได้ค่ะ สา- สามารถสิเลี้ยงงัวเลี้ยงแกะได้เนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าแล้งก็แล้งอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่แล้วก็ค่อนข้างเป็นพื้นดินสีเขียว เขาเจ้าเรียกว่าพื้นดินสีเขียวก็คือว่าบ่แล้งคักแล้งแน่เนาะค่ะเนาะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็สีเขียวล่ะค่ะ ก็ฝนตกค่อนข้างบ่อย แล้วก็เฮ็ดให้มีหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วก็สิมีฟาร์มเลี้ยง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายค่ะ ในประเทศนิวซีแลนด์ตามที่เห็นเลยล่ะค่ะ ค่ะ หั้นมีหญ้าเนาะค่ะเนาะ เราก็สามารถมีฟาร์มงัวหลายๆ แล้วก็ทางประเทศนิวซีแลนด์นี่ การเลี้ยงงัวเนี่ยก็เป็นฟาร์มที่ อ่า มีหลายฟาร์ม แล้วก็สามารถผลิตนม แล้วก็ผลิตเนื้อ เอ่อ งัวเนื้อ และงัวนมค่ะ แล้วก็ส่งออกค่ะ ทางยุโรป แล้วก็ทางประเทศจีนเนาะค่ะเนาะ ก็สิมี อ่า พวกเฮ็ดฟาร์มเนี่ย เขาเจ้าที่มักเฮ็ดฟาร์ม เขาเจ้าก็ได้กำไรดีค่ะ ค่ะ ก็พาชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ เอ่อ เฮ็ดให้สดชื่นสบายใจสบายตาค่ะพี่น้อง ค่ะ หันแดดออกสิวิวงามกว่านี้คักอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เพราะว่าเห็นเมฆครึ้มๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าฝนบ่ตกก็โชคดีอยู่ค่ะ ค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ตามฟาร์มเนี่ยเขาเจ้าก็สิล้อมไว้เป็นที่ไผที่มันตามที่เห็นรั้วเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เฮ็ด แล้วก็เขาเจ้าก็ถึงแม้ว่าเขาเจ้าบ่ บ่เลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะ หั้นมีพื้นดินที่ดินหลายเนี่ย เขาเจ้าก็ปลูกหญ้าค่ะ หญ้าธรรมชาติล่ะค่ะ บ่ได้ปลูกแบบ แบบหญ้า อ่า คือบ้านเราที่เป็นแปลงๆ อันนี้เป็นขึ้นธรรมชาติเลยก็ใช้รถมาไถค่ะ รถมาไถแล้วก็เขาเจ้าก็กลิ้งเนาะค่ะเนาะ กลิ้งแบบว่าแพ็กไว้ค่ะ แพ็กไว้แล้วก็ขายเป็นก้อนๆ เขาเจ้าเรียกว่าแฮค่ะ เขาเจ้าอัดไว้เนาะค่ะเนาะ ก็จะมีวิธีอัดของเขาเจ้าอยู่หั้นล่ะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ขายให้สำหรับฟาร์มงัวค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งต้นไม้งามบ่ค่ะ สีเหลือง สีแดง สีน้ำตาลแดง ค่ะ กำลังร่วงค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ขายแล้วเพิ่นก็ได้เงินดีดีค่ะ เพราะว่าฟาร์มงัวบาง บางฟาร์มเขาเจ้ามีงัวหลายเนาะ บางเทื่อเป็นพันโตพู้นล่ะ ก็บ่พออาหารบ่พอกินในช่วงหน้าแล้งค่ะ เพิ่นก็อัด อัดไว้แล้วก็เอาไปขายเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็ต้องลงทุนจักหน่อยล่ะค่ะ ลงทุนค่าอัดค่าหยังค่ะ ค่าตัดค่าอัดค่าหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศของ <laughs> ประเทศนิวซีแลนด์เนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง สวยงามบ่ สวยงามเรียบ เรียบง่ายก็สงบค่ะ สิเห็นว่าฟาร์มเนี่ยเขาเจ้าก็ตัดไว้ หญ้าสิตัดไว้เป็นดีดี บ่รกบ่เหี้ยแม่นเถาะ เนี่ยเห็นบ่ เพราะว่าหญ้าก็มีราคาค่ะ อย่างที่บอกล่ะค่ะ ผู้ใดมีที่ดินเนี่ยเขาเจ้าก็ต้องมาตัดหญ้าอยู่เรื่อย เพราะว่ามันมีฟาร์มหลาย ฟาร์มเนี่ยก็ต้องการหญ้าค่ะ ก็เลยจะต้อง อ่า ตัดหญ้าอยู่เรื่อย มันก็เลยบ่รกเนาะค่ะเนาะ มองไปจั่งซี้ก็เลยรู้สึกว่าเป็น เอ่อ เรียบร้อยนะ แต่ละฟาร์มเนี่ยค่ะ ผู้ใดมีที่ดินหลายๆเนี่ย โอ้ย รวยเลยค่ะเนาะเนาะค่ะ มองไปไกลๆงามเลยค่ะพี่น้อง มองไปเห็นเป็นเนินเขาเนาะค่ะเนาะ เนินเขาเป็นฟาร์มหุบเขาค่ะ เฮ็ดให้แบบว่า อ่า สดชื่นค่ะ ในสายตาเนาะค่ะเนาะ เวลาออกมาต่างจังหวัดจั่งซี้มองไปวิวสวยๆค่ะ ตอนนี้ก็มองลงไปเห็นทะเลค่ะ นี่ค่ะ ทะเลมาลายไทยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็ตรงเนิน เนินเขาลงลงไปค่ะ มองลงไปก็เป็นค่ะ ทะเลก็เป็นจุดต่ำเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นวิวสวยค่ะ นี่ล่ะค่ะ สองข้างทางก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วตาม เอ่อ เอ่อ ตาม ไอ้ที่เป็นต่างจังหวัดค่ะ ขับออกไปก็สิเป็น เป็นฟาร์มแบบนี้ล่ะค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็ เอ่อ อ่า <laughs> ที่ <laughs> ญาติญาติที่ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ นั่งอยู่ในรถเนาะค่ะเนาะ กันก็โชเฟอร์ค่ะ ขับไปค่ะ ก็อันนี้ก็แดดกำลังออกค่ะ อันนี้ย้อนแสงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็โรคโควิดกำลังระบาดทั่วโลกทั่วไปเนาะค่ะเนาะก็เอ่อขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะอย่าลืมออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงพร้อมค่ะค่ะจั่งใดก็เบิ่งวิวสวยๆเนาะค่ะเนาะอ่าดูต่างหน้าให้มีความสดชื่นในจิตใจเนาะค่ะเนาะเอาวิวสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะผู้ใดมีเวลาก็นั่งเบิ่งวิวสวยๆได้คลายเครียดค่ะเป็นยารักษาโรคชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะโรคแห่งความเอ่อบ่กลุ้มใจบ่เศร้าหมองเนาะค่ะเนาะเป็นแบบเอ่อสดชื่นในสายตามองออกไปว่าเปลือกโลกบางจุดนี่ก็มีความงดงามของเขาคนละแบบแตกต่างกันไปค่ะแต่ว่าที่มองเห็นอยู่นี่บ่แม่นแบบว่าเป็นธรรมชาติของเขาเลยเพราะว่ามีคนจับจองพื้นที่นี่เนี่ยค่ะที่เขาเรียกว่าเฮค่ะนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะคือหญ้าล่ะค่ะหญ้าที่เขาเจ้าแพ็กไว้ค่ะการแพ็กไว้จั่งซี้ล่ะเขาเจ้ามีพื้นดินหลายตรงนี้เอารถมาไถๆๆแล้วก็กลิ้งๆๆๆๆค่ะกลิ้งให้มันเป็นก้อนแล้วก็แรปแรปไว้เนาะห่อไว้ช่วงหน้าร้อนนะคะก็เอาไปให้งัวกินช่วงที่บ่พอเนาะค่ะเนาะค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย